ONE Law Talk ในบทวิเคราะห์เรื่อง พินัยกรรมสำหรับ การสืบทอดกิจการเรา จบไปในตอนที่ 3 นะครับ ตอนนี้มาตอนที่ 4 แล้วก็เข้าสู่ตอนที่ 5 นะครับ ในตอนที่ 5 ONE Law Talk เราจะคุยถึง พินัยกรรม100 ปี เป็นพินัยกรรมที่เป็นคำสั่งสุดท้ายของ ธุรกิจครอบครัวกงสีแห่งหนึ่ง ในจังหวัดหนึ่งของไทยนะครับ เป็นพินัยกรรมที่มีการกำหนดไว้ว่าให้ ทายาททั้งหลายเนี่ยถือครองทรัพย์มรดกร่วมกันเนี่ย เป็นเวลาถึง100 ปี พอเห็นข่าวเรื่องนี้เป็นข่าวนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นเมื่อ ประมาณสัก 20-30 ปีที่แล้วของไทยนะครับ ในจังหวัดหนึ่งนะครับ เป็นพินัยกรรมที่ เจ้ามรดกคือคุณพ่อ เขียนพินัยกรรมไว้คุณพ่อเนี่ยท่านมีภรรยาถึง4คนนะครับ มีลูกก็เป็น10คนเลยนะครับ แล้วก็มีประเด็นที่คุณพ่อท่านขยายธุรกิจจากต่างจังหวัดเข้าสู่กรุงเทพ แล้วก็มีประเด็นถูกลอบยิงนะถูกลอบยิงคุณพ่อเนี่ยถูกลอบยิง พอถูกลอบยิงปั๊บเนี่ย คุณพ่อท่านก็กลับไปรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดนะครับ แล้วก็มีการทำพินัยกรรมก็ยังไม่ทราบว่าที่ถูกลอบยิงนั้นเป็นเรื่องธุรกิจ หรือเป็นเรื่องอะไรนะครับ มีภรรยาตั้ง6คนนะครับ เป็น ภรรยาคนที่6เนี่ยไม่มีลูกนะครับ ก็ถือว่าอายุน้อยที่สุดละนะครับ หลังจากคุณพ่อตายเนี่ยพินัยกรรมนี้ก็ ถูกใช้งานแต่ว่ายังแบ่งมรดกยังไม่ได้ เพราะว่ามีการกำหนดไว้ว่า ให้ถือครองทรัพย์มรดกร่วมกันเป็นเวลาถึง100 ปี ผมมองประเด็นนี้ว่าเป็นเรื่องของภูเขาน้ำแข็ง เป็นเรื่องไอซ์เบิร์กที่ ดูแล้วเหมือนจะเห็นแค่น้ำแข็งลอยน้ำมาในทะเล แต่ว่าจริงๆแล้ว จริงๆสิ่งที่เข้าใจไปเองว่าเป็นยอดเป็นน้ำแข็งลอยน้ำเนี่ยจริงๆคือภูเขาน้ำแข็งที่มีอยู่ข้างใต้ ไอ้ที่เห็นลอยน้ำมาเป็นเพียงยอดเท่านั้นไม่เห็นข้างใต้เรียกว่าไอซ์เบิร์กของครอบครัวนี้นะครับเป็นภูเขาน้ำแข็ง เพราะอะไรเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอคุณพ่อตายเสร็จ พินัยกรรมถูกใช้งาน ก็กลายเป็นว่ามี ภรรยาคนที่4เนี่ย ถูกจับถูกกล่าวหาว่าไปจ้างฆ่าภรรยาคนที่2ภรรยาคนที่2ตายนะครับ ตายแล้วก็ยังมีลูกชายของคุณพ่ออีกลูกชายคนโตเนี่ย ก็ถูกลอบยิง แล้วก็ไม่ตาย แต่ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอว่าลูกชายคนโตเนี่ยถูกลอบยิงจากเรื่องการเมืองหรือว่าเรื่องธุรกิจหรือเรื่องมรดก ในขณะเดียวกันก็ยัง คดีก็สู่ศาลเนี่ยในที่สุดศาลก็ตัดสินยกฟ้องนะครับว่า ซอสี่หรือภรรยาคนที่4เนี่ย ไม่ได้ผิดนะครับแต่ว่ามือปืนที่ยิงเนี่ยก็รับโทษไปนะครับซอสองก็ตายไป ปรากฏการณ์ของพินัยกรรม100 ปี ถ้ามีการนำมาขึ้นศาล น่าสงสัยอยู่ครับว่าจะเป็นพินัยกรรมที่ใช้บังคับได้ตามกฎหมายมรดก ในประมวลกฎหมายแพ่งหรือไม่เหตุเพราะว่า ในพินัยกรรมเนี่ย ในคดีที่ศาลท่านตัดสินมาก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเป็นพินัยกรรมที่กำหนด ว่าไม่ให้แบ่งทรัพย์มรดก เช่น ให้ถือครองทรัพย์สินร่วมกัน ไว้สำหรับลูกหลานผู้สืบสกุล ตลอดไปแบบนี้ศาลบอกว่าใช้ไม่ได้ เพราะเป็นพินัยกรรมจัดตั้ง trust ซึ่งกฎหมาย trust เมืองไทยยังไม่มี ก็เป็นโมฆะนะครับ หรือพินัยกรรมที่ไม่ระบุ ตัวผู้รับพินัยกรรมแต่ว่าให้ใช้คำว่าผู้สืบสกุลอันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ปรากฏว่าคดีนี้ไม่ได้มีคดีที่ฟ้องร้องกันเรื่องพินัยกรรม นะครับ หรือมีแล้วผมอาจจะไม่เห็นเป็นข่าวหรือว่าไม่มีคดีมาสู่ศาลก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นคดีที่ฟ้องร้องกันเรื่องฆ่ากันตายซะมากกว่าไม่ได้มาฟ้องเรื่องพินัยกรรมว่า100 ปีใช้ได้หรือไม่นะครับ สิ่งที่น่าสงสัยก็คือว่า100 ปีวันนี้ผ่านไปประมาณสัก30 ปีละ ก็เป็นไปได้ว่าพินัยกรรม100 ปีอาจจะใช้ได้ แต่ก็ถ้ามีการฟ้องร้องกันศาลอาจจะบอกว่าเป็นพินัยกรรมที่ใช้ไม่ได้อย่างแน่แท้ คำว่าใช้ไม่ได้อย่างแน่แท้ก็คือ ทายาททั้งหลายน่าจะตายกันหมดแล้ว ใน100 ปีข้างหน้า เพราะว่าเวลาเขียนพินัยกรรมอย่าลืมนะครับเขียนพินัยกรรมเนี่ยพินัยกรรมไม่ได้เขียนแล้วใช้วันนี้นะ ผู้เขียนพินัยกรรมคือเจ้ามรดกเนี่ยอาจจะอยู่ไปอีก50 ปี แล้วถ้าเขียนพินัยกรรมบอกว่าให้บวกไปอีก100 ปีแสดงว่า คนที่เหลืออยู่เนี่ยจะต้องมีอายุร่วม150 ปี หรืออย่างมากก็100 ปี ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าพินัยกรรมที่ ไม่สามารถจะใช้บังคับได้อย่างแน่แท้แล้วเนี่ย จากตัวอย่างของคดีความเรื่องพินัยกรรมก่อนหน้านี้ศาลฎีกาท่านก็ตัดสินว่าเป็นพินัยกรรมที่ใช้บังคับไม่ได้ตามกฎหมาย เมื่อใช้บังคับไม่ได้ตามกฎหมายก็เป็นโมฆะ ความเป็นโมฆะศาลต้องสั่งนะครับคือใช้ไม่ได้ สิ้นผล เมื่อโมฆะสิ้นผลก็กลายเป็นว่า พินัยกรรมนั้นไม่มีเมื่อไม่มีก็ ว่ากันตามกฎหมายมรดก ด้วยเรื่องของ ญาติชิดตัดญาติห่างว่าด้วยเรื่องของทายาทโดยธรรมที่ผม มีอธิบายแล้ววิเคราะห์ไปแล้วนะครับวิเคราะห์ไปแล้ว ในตอนที่2นะในตอนที่2 ของ One Law Talk ในส่วน ที่ว่าด้วยทายาทโดยธรรมญาติชิดตัดญาติห่างนะครับ ก็น่าแปลกใจที่ว่าในเรื่องนี้เนี่ย คนทำพินัยกรรมเนี่ยก็คงจะเป็นนักกฎหมายหรือเป็นทนายความที่ช่วย คุณพ่อบ้านนี้ ในการทำพินัยกรรมซึ่ง ก็ยังน่าสงสัยนะครับว่าจะใช้บังคับได้หรือเปล่าเพราะว่า ยังไม่เห็นตัวอย่างของคดีความที่ฟ้องร้องกันขนาดนี้ นะก็ทำให้เห็นว่าพินัยกรรม100 ปีทุกวันนี้ก็มีคนใช้ นะครับมีคนใช้ ในอนาคตถ้ากฎหมายไทยยอมรับเรื่อง Family Trust หรือ Trust ของครอบครัวก็อาจจะนำพินัยกรรม100 ปีมาใช้ด้วยกันได้วันนี้ยังไม่มีนะครับกฎหมายเรื่อง Trust นะครับ One Law Talk ก็จบตอนที่5จาก10ตอน ในหมวดความรู้เรื่องพินัยกรรม สำหรับธุรกิจครอบครัว ยังมีต่อนะครับในเรื่องของพินัยกรรม ยังมีเรื่องความสมบูรณ์ของพินัยกรรมยังมีเรื่องของ พินัยกรรมที่บอกว่าไม่โอนทรัพย์มรดก โปรดติดตามตอนต่อไป เราจบตอนที่5จาก10ตอนก่อนครับสวัสดีครับ